ตอนนี้คุณกำลังใช้ชีวิตแบบไหน คุณอยากให้ชีวิตของตัวเองเป็นอย่างไร คำตอบแน่ๆก็คือ ฉันก็อยากมีชีวิตที่มีความสุข สมหวัง เป็นดั่งที่ฉันปรารถนาสิ แล้วคุณเคยทำสามข้อต่อไปนี้ไหมคะ ถ้าเคยแล้วก็มาแก้กันเลยค่ะ เพื่อให้ชีวิตพุ่งทะยานอีกสิบเท่าไปเลย ข้อหนึ่ง แก้ที่การ self-talk เลิกพูดคำแย่ๆกับตัวเอง เราคงเคยได้ยินคนที่ชอบพูดกับตัวเองว่า ทุกเรื่องเนี่ยมันยากไปหมด มันคงเป็นไปไม่ได้หรอก เรื่องเนี้ยมันดีนะ แต่ฉันอะไม่เก่งพอ ฉันพูดไม่เก่ง ฉันยังไม่ดีพอ ฉันไม่มีเวลา คนอื่นเขาทำกันไปหมดแล้ว คำพูดเหล่านี้เป็นพลังงานลบค่ะ ถ้าพูดบ่อยๆ ก็จะทำให้ภายในใจของเราเชื่อว่าทุกสิ่งมันดูแย่และเลวร้ายตามที่เราคิด ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็จะ confirm หลักฐานตามที่พวกเราคิดค่ะ คือทำไม่ได้ ไม่ดีพอ เงินหายาก เพราะฉะนั้นเราต้องระวังคำพูดของเราค่ะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น ให้ชีวิตของเราเป็นไปตามที่เราปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นด้านความรัก ความสัมพันธ์ ด้านการเงิน หรือว่าด้านการงานอะไรก็ตาม สิ่งแรกที่เราควรจะทำก็คือ การพูดกับตัวเองในเชิงบวก คำพูดดีๆ เป็นการสร้างความหมายที่ดีให้กับตัวเอง เช่น ฉันเก่งจัง ฉันดีพอ ฉันทำได้ทุกเรื่อง ทุกเรื่องเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับฉัน ฉันเป็นที่รัก ฉันหาเงินง่ายๆ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นคนรวย ฉันเป็นคนสำเร็จ ซึ่งมันเป็นการฝึกให้สมองของเรารับรู้ และเราสามารถที่จะฝึกพูดสิ่งเหล่านี้ได้ทุกเรื่องตามที่เราปรารถนา แม้ว่าสิ่งที่เราพูดมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นตอนนี้ มันไม่ใช่ตอนนี้ เราก็สามารถพูดเพื่อให้สมองจดจำได้ เป็นการป้อนข้อมูลดีๆ คำพูดดีๆ พลังงานบวกๆ อาจจะเรียกว่าเราหลอกสมองของเราก็ได้ ว่าเรามีเราเป็นตามที่เราต้องการแล้ว ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ก็จะเป็นเช่นที่เราปรารถนาได้ดีกว่าค่ะ สอง ไม่อนุญาตให้ตัวเองมีเป็นตามที่ต้องการ บางคนไม่อนุญาตปิดตัวเองในเรื่องของการมีหรือเป็น ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน ความรัก คุณจะต้องอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มีและเป็นอย่างที่อยากได้ โอกาสที่จะเข้ามาก็ต้องไขว่คว้าเอาไว้ และบอกกับตัวเองว่าฉันทำได้ ฉันเก่ง ถ้าเราไม่ให้โอกาสตัวเอง ก็เหมือนกับเราเห็นประตู แต่เราไม่ยอมเปิด ไม่ยอมก้าวเข้าไป ยังคงลังเลใจไม่เปิดโอกาสให้ตัวเอง ไม่อนุญาตให้ตัวเอง ที่จะประสบความสำเร็จ เราอยากจะทำอะไรเพื่อให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จ เราก็ต้องเอาตัวของเราเข้าไปใกล้สิ่งนั้น ให้โอกาสตัวเอง นำเสนอตัวเอง เราต้องเต็มใจเสนอตัวเองและเต็มใจที่จะโปรโมทตัวเอง อย่าอาย อย่าคิดมาก อย่ากลัวคำวิจารณ์ และอย่าเก็บซ่อนตัวเอง ถ้าอยากจะได้เงิน อยากได้ความสำเร็จ เราก็ต้องทำงานกับคน โปรโมทตัวเองให้คนรู้จัก เพราะว่าเงินอยู่กับคนค่ะ คุณเห็นไหมคะว่า สมัยเนี้ย พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ โค้ช ครู ทำไมจะต้องออกมาสร้างตัวตน ก็เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าคนรู้จักและไว้วางใจ โอกาสที่จะทำเงินทำรายได้ก็มีมาก คุณเองก็จะต้องสร้างตัวตนของคุณเช่นกัน ให้คนรู้จัก คุณอาจจะเริ่มต้นด้วยการสร้างตัวตนผ่าน TikTok หรือ Facebook หรือว่า YouTube ก็ได้ คุณมีโอกาสที่จะทำเงินจากมันได้ทั้งนั้น ความโชคดีทางการงานการเงินเกิดขึ้นได้ เมื่อเราหว่านเมล็ดพันธุ์เอาไว้ เราเตรียมตัวเองให้พร้อมอยู่เสมอ อนุญาตตัวเองให้มีและเป็นตามที่เราปรารถนาตั้งแต่เดี๋ยวนี้ สาม การฝึกฝน เรียนรู้ พัฒนาและไม่ถอดใจ คนส่วนใหญ่ที่ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จ มั่งคั่ง มั่งมี หรือว่าพบกับความโชคดีได้ ก็เพราะว่าพวกเขาไม่มีความมุ่งมั่นที่เพียงพอ ถอดใจไปก่อน หรือทิ้งทุกอย่างที่มันอาจจะเป็นโอกาสไปก่อน บางคนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี มีความเหมาะสม แต่ไม่มีพลังใจ ไม่มีแรงบันดาลใจ ก็ถอดใจไปก่อน บางคนที่ไม่สามารถอดทนรอคอย เพราะว่าพวกเขาไม่อยากใช้เวลานานเพื่อที่จะฝึกฝนตัวเอง ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่า คุณจะต้องยืนหยัดทำในสิ่งที่คุณตั้งใจอย่างต่อเนื่อง จนกว่าคุณจะได้รับผลลัพธ์ คุณต้องเรียนรู้และพัฒนาหาวิธีที่เหมาะสมกับตัวเอง และต้องรู้จักที่จะปรับเปลี่ยนให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง ไม่ยึดติดกับวิธีการและความสำเร็จแบบเดิมๆ มีความยืดหยุ่น วิธีไหนที่จะทำให้เราได้ผลลัพธ์ ก็ทำสิ่งนั้นซ้ำๆ ทำในวิธีการเดิมๆที่คุณได้รับผลลัพธ์ที่ดี แล้วคุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่าค่ะ สำหรับคนที่ต้องการให้มีชีวิตพุ่งทะยาน สิบ เท่า อย่าลืมเริ่มต้นฝึกจาก สาม ข้อนี้ก่อนนะคะ เอวา Inspire ขอบคุณและสวัสดีค่ะ